สวัสดีตอนเช้าค่ะ คุณแม่คุณพ่อจ๋าดูบรรยากาศที่ภูเก็ตนะคะ ให้แม่แม่ได้ดูนะคะ ดูป่าหญ้านะคะ วันนี้มาตัด <laughs> ตัดที่เดิมนะคะ วันนี้นะคะ เพราะว่ามันขึ้นแล้วนะคะ ฝนตกนะคะ ฝนตกนะคะ ข้างล่างก็จะน้ำท่วมนะคะ ที่เห็นสูงๆนะคะ <coughs> ก็จะมีข้างบนนิดเดียวนะคะ วันนี้ก็มาตัดหญ้าให้คุณยายนะคะ วันนี้โอกาสดีนะคะ วันนี้นะคะ ดูท้องฟ้ามืดครึ้มเลยนะคะ ที่ภูเก็ตเรานะคะ ขอฝากแม่แม่ใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ ท่านเมตตาคุณยายนะคะป้อนผลไม้คุณยายให้คุณยายได้ค่าน้ำมันตัดหญ้านะคะแม่แม่จ๋าสับปะรดก็สั่งไม่ได้นะคะ เพราะว่าน้ำท่วมนะคะ เขาไปเอาไม่ได้นะคะ พวกเราก็เลยต้องตัดหญ้านะคะ ให้กับคุณยายได้ทานนะคะ วันละสองรอบนะคะ พอดีเลยนะคะสองรอบเช้าเย็นนะคะ คะแนนแม่แม่ทุกท่านเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แม่จ๋าพ่อจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็เต็มรถแล้วฝนก็จะมาแล้วนะคะ เมื่อเช้าก็ตัดตากฝนนะคะ วันนี้ก็ฝนก็จะมาอีกแล้วนะคะ ฝนไล่แล้วนะคะ ฝากเมตตาช่องเล็ก ๆ ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ช่วยด้วยจ้า คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ ฝากเมตตาคุณยายเจ้าคุณกับแม่มะลินะคะ ฝนจะมาแล้วนะคะ คุณแม่จ๋าสำหรับคลิปนี้นะคะยายขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝนไล่แล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆจ้า เมตตาด้วยจ้า สวัสดีจ้า